ยินดีต้อนรับกลับมาที่ AK Car Review วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับหนึ่งในไฮเปอร์คาร์ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในอนาคต นั่นคือ Deus EX Machina ปี 2026 รถคันนี้สร้างกระแสตั้งแต่วันแรกที่เปิดตัวในฐานะคอนเซปต์ และตอนนี้เรามีรายละเอียดที่ชัดเจนมากขึ้นแล้ว ถึงเวลาที่เราจะมาเจาะลึกกันว่ารถคันนี้มีอะไรบ้าง ทั้งดีไซน์ภายในสมรรถนะและราคาที่แท้จริงเอาล่ะครับเตรียมตัวให้พร้อมเพราะนี่ไม่ใช่การรีวิวรถทั่วไป แต่มันคือการมองเข้าไปในอนาคตของโลกยนตรกรรมสมรรถนะสูงเลยทีเดียว Deus EX Machina ไม่ใช่แค่ไฮเปอร์คาร์แต่มันคือสัญลักษณ์ตั้งแต่แรกที่คุณได้เห็นภายนอก ดีไซน์ของมันชัดเจนว่าไม่ถูกสร้างมาให้กลมกลืนกับรถบนท้องถนน แต่มันถูกออกแบบมาเพื่อครอบงำสายตาทุกคู่และดึงดูดทุกความสนใจ ตัวถังถูกปั้นแต่งด้วยเส้นสายอากาศพลศาสตร์ที่ดุดันราวกับหลุดมาจากหนังไซไฟ เส้นสายคมกริบรูปทรงแบบหยดน้ำที่ช่วยลดแรงต้าน พร้อมช่องดักลมขนาดใหญ่ที่ออกแบบมาอย่างแม่นยำ ด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้าเลดแบบบางเฉียบที่สว่างราวกับคมดาบกลางความมืด โลโก้ Deus ที่เรืองแสงเพิ่มความสง่างามและทำให้เป็นเอกลักษณ์ทันที ด้านข้างยิ่งดูทรงพลังด้วยประตูแบบปีกผีเสื้อที่เปิดขึ้นด้านบน ทำให้เรารู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่รถสปอร์ตธรรมดา แต่มันคือยานยนต์จากอนาคตสัดส่วนตัวรถดูยาวแต่มีกล้ามเนื้อกว้าง ล้ออัลลอยฟอร์จอ 21 นิ้วหุ้มด้วยยางสมรรถนะสูงไม่เพียงแต่หล่อเหลายังเป็นตัวคุมพลังอันมหาศาลให้ติดถนน ด้านท้ายยังจัดเต็มด้วยไฟท้ายเลดเต็มแถบปีกสปอยเลอร์แอโรไดนามิกที่ปรับอัตโนมัติ และดิฟฟิวเซอร์ที่ดูเหมือนหลุดออกมาจากรถแข่ง Le Mans ทุกมุมของ Deus EX Machina ตะโกนออกมาว่า นี่คือความเร็วและความหรูหราในอนาคต เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารความล้ำสมัยยังไม่จบห้องโดยสารถูกออกแบบอย่างคนขับเป็นศูนย์กลาง แต่ไม่อึดอัดจนเกินไปเบาะนั่งผลิตจากคาร์บอนไฟเบอร์น้ำหนักเบา หุ้มด้วยอัลคันทาร่าหนังแท้และวัสดุรีไซเคิลที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม Deus แสดงให้เห็นว่าพวกเขาไม่ได้โฟกัสแค่ความเร็ว แต่ยังใส่ใจความยั่งยืนอีกด้วย ตำแหน่งนั่งต่ำและมั่นใจทำให้คุณรู้สึกเหมือน สวมรถ มากกว่านั่งอยู่ในรถ ด้านหน้าคนขับคือจอดิจิทัลแบบโค้งที่ปรับได้ตามต้องการ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลสมรรถนะแผนที่นำทางหรือแม้กระทั่งการแสดงผลเสมือนจริงเมื่อขับที่ความเร็วสูง คอนโซลกลางลอยตัวอย่างหรูหราพร้อมปุ่มสัมผัสที่ตอบสนองด้วยแรงสั่นสะเทือน ทุกอย่างดูไฮเทคแต่ยังคงความสะดวกสบายแสงไฟ ambient ปรับได้ตามอารมณ์ระบบเสียงรอบทิศทางระดับ high-end และระบบปรับอากาศอัจฉริยะที่ตรวจจับอุณหภูมิร่างกายและปรับให้เหมาะสมโดยอัตโนมัติ แม้ห้องโดยสารจะเน้นคนขับแต่ผู้โดยสารก็ยังได้รับความสบายเช่นกัน ทุกวัสดุทุกงานประกอบดูพรีเมียมและพิถีพิถันในทุกรายละเอียด เรียกได้ว่าเป็นการผสมผสานระหว่างนวัตกรรมอนาคตและงานฝีมือชั้นสูง หัวใจหลักของ Deus EX Machina อยู่ที่สมรรถนะสุดขั้วเพราะนี่คือไฮเปอร์คาร์พลังงานไฟฟ้าเต็มรูปแบบ มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า 3 ตัวให้พลังสูงสุดถึง 2,200 แรงม้าตัวเลขนี้ทำให้มันไม่ใช่แค่แข่งกับไฮเปอร์คาร์ทั่วไป แต่มันคือการเขียนนิยามใหม่ให้กับรถสมรรถนะสูง อัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตร ชั่วโมง ต่ำกว่า 2 วินาทีและความเร็วสูงสุดทะลุ 400 กิโลเมตร ชั่วโมง พลังที่ได้ไม่ใช่แค่แรงแต่ยังฉลาดด้วยระบบ Torque Vectoring ที่กระจายแรงบิดไปยังล้ออย่างแม่นยำ ทำให้เข้าโค้งได้คมกริบระบบช่วงล่างปรับไฟฟ้าตอบสนองในระดับมิลลิวินาที อ่านถนนและปรับตัวเองได้ตลอดเวลา ระบบเบรกคาร์บอนเซรามิกขนาดใหญ่ทำงานร่วมกับระบบ Regenerative Braking ที่ช่วยชาร์จไฟกลับเข้าสู่แบตเตอรี่ ระยะทางวิ่งสูงสุดต่อการชาร์จ 1 ครั้งประมาณ 480 กิโลเมตร ซึ่งถือว่าน่าทึ่งสำหรับรถที่แรงระดับนี้ และถ้าต้องการชาร์จเร็วก็รองรับระบบชาร์จ DC Ultra Fast ที่เติมได้ถึง 80% ภายใน 20 นาทีเท่านั้น โหมดการขับมีให้เลือกหลายแบบ ตั้งแต่ Eco ที่ประหยัดพลังงาน Comfort สำหรับขับชิลๆสปอร์ตที่ดุดันขึ้นไปจนถึง Track Mode ที่ปลดปล่อยพลังเต็ม 2,200 แรงม้าทุกโหมดจะปรับทั้งช่วงล่างการตอบสนองคันเร่งน้ำหนักพวงมาลัยและอากาศพลศาสตร์เพื่อให้เหมาะกับสภาพการขับขี่ ในเรื่องราคาบอกเลยว่านี่คือของเล่นสำหรับคนพิเศษจริงๆ Deus EX Machina ปี 2026 คาดว่าจะเริ่มต้นที่ราวๆ 2.5 ล้านดอลลาร์ และนี่คือราคาพื้นฐานเท่านั้นเพราะโปรแกรมการปรับแต่งของ Deus จัดเต็มมากไม่ว่าจะเป็นสีภายนอกวัสดุภายใน หรือแม้กระทั่งสั่งทำแบบ bespoke ตามใจลูกค้าผลิตจำนวนจำกัดมากไม่เกิน 100 คันทั่วโลก ใครที่ได้ครอบครองไม่ใช่แค่ได้รถ แต่ได้เป็นเจ้าของงานศิลปะบนล้อที่สะท้อนความเป็นตัวเองอย่างแท้จริง ดังนั้นเมื่อมองทุกมิติไม่ว่าจะเป็นดีไซน์สุดล้ำห้องโดยสารอนาคตสมรรถนะเหนือชั้นและราคาที่พิเศษแบบสุดขีดคำถามก็คือ Deus EX Machina ปี 2026 คุ้มค่าหรือไม่ ถ้าคุณคือคนที่มองหาไฮเปอร์คาร์ที่ผสานทั้งความเร็ว เทคโนโลยีและความพิเศษเฉพาะตัวคำตอบก็คือคุ้มค่าทุกบาททุกดอลลาร์เพราะนี่ไม่ใช่รถยนต์แต่มันคือภาพสะท้อนอนาคตของวงการยานยนต์ สำหรับพวกเราส่วนใหญ่ Deus EX Machina อาจเป็นเพียงความฝันรถที่เราได้แต่ชื่นชมผ่านวิดีโอ นิตยสารหรือโชว์รูมสุดหรูแต่สำหรับผู้โชคดีที่ได้ครอบครอง มันไม่ใช่แค่พาหนะแต่มันคือสัญลักษณ์ของวิถีชีวิต ความสำเร็จและความหลงใหลในเทคโนโลยีระดับสูง และนี่ก็คือรีวิวเชิงลึกของ Deus EX Machina ปี 2026 หากคุณชอบวิดีโอนี้และอยากดูคอนเทนต์แนวนี้อีกอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และคอมเมนต์บอกความเห็นของคุณด้วยนะครับ คุณคิดยังไงกับสุดยอดรถคันนี้มันคือไฮเปอร์คาร์ในฝันของคุณหรือเปล่า หรือว่ามันแรงเกินไปสำหรับโลกปัจจุบัน ที่นี่คือ AK Car Review ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า